สวัสดีค่ะวันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอเรื่อง ประสิทธิภาพของนักเรียนในการสะท้อนเรขาคณิตโดยใช้ GeoGebra Student Performance in Geometrical Reflection Using GeoGebra.
สมาชิกมีดังนี้ หนึ่ง นางสาวปิยธิดา หนูจันทร์ รหัส ศูนย์สองสอง สอง นางสาวรัตนา อินตาจัด รหัส ศูนย์สองสี่ และ สาม นางสาวนิชกานต์ สิงห์สุวรรณ รหัส ศูนย์สามหก
ปัญหาวิจัยของบทความ การวิจัยแสดงให้เห็นถึงอุปสรรคหลายประการในการใช้ ไอ ซี ที ในห้องเรียนโจรพบอุปสรรคหลายประการต่อการบูรณาการ ไอ ซี ที ในบทเรียนได้แก่ หนึ่ง การขาดความมั่นใจในหมู่ครูในระหว่างการบูรณาการ สอง ขาดการเข้าถึงทรัพยากร สาม ขาดเวลาในการบูรณาการ สี่ ขาดการฝึกอบรมที่มีประสิทธิภาพ ห้า เผชิญกับปัญหาทางเทคนิคในขณะที่ซอฟต์แวร์กำลังใช้งานอยู่ หก ขาดการเข้าถึงส่วนบุคคลระหว่างการเตรียมบทเรียน เจ็ด อายุของครู จากข้อมูลของริชี่โรงเรียนยังไม่ได้นำเทคโนโลยีการเรียนการสอนมาใช้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้จะมีการเพิ่มขีดความสามารถของเทคโนโลยีการศึกษาที่มีอยู่ การศึกษานี้ระบุว่าขาดการสนับสนุนด้านการบริหารเป็นหนึ่งในอุปสรรคที่สำคัญที่สุดในการบูรณาการเทคโนโลยีการเรียนการสอน นอกจากนี้ Dynamic Geometric Software ยังใช้ในเรขาคณิตของแข็ง และเรขาคณิตวิเคราะห์ของอวกาศ ถูกละเลย สาเหตุหลักประการหนึ่งคือเรขาคณิตยุคลิดสองมิติยังคงมีมากกว่าเป็นที่นิยมมากกว่าเรขาคณิตสามมิติ ดังนั้นนักเรียนจึงมักประสบปัญหาในการแสดงภาพตัวเลขสามมิติ การศึกษาวิจัยอื่นๆแสดงให้เห็นว่านักเรียนหลายคนมีปัญหาในการจินตนาการเชิงพื้นที่การวิเคราะห์งานเรขาคณิตในพื้นที่สามมิติแบบยูคลิด
สอง กลุ่มเป้าหมายกลุ่มตัวอย่าง นักเรียนชั้นปีที่ หนึ่ง โดยการคัดเลือกนักเรียนจำนวน ยี่สิบสี่ คน เป็นตัวอย่างงานวิจัย ซึ่งนักเรียนมีหลากหลายเชื้อชาติ ได้แก่ อเมริกา นิวซีแลนด์ อังกฤษ เกาหลี และอินเดีย โดยมีเพศชาย สิบสอง คน เพศหญิง สิบสอง คน นักเรียนในชั้นเรียนประกอบด้วย สาม กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มเสริม กลุ่มหลัก และกลุ่มสนับสนุน นักเรียนประมาณ หก คนจากกลุ่มเสริม เป็นผู้ที่มีการเรียนดีเยี่ยมในรายวิชาคณิตศาสตร์ ในขณะที่นักเรียน สิบสอง คนอยู่ในกลุ่มหลัก ซึ่งเป็นกลุ่มระดับกลาง และอีก หก คนอยู่ในกลุ่มสนับสนุนที่ต้องการคำแนะนำเพิ่มเติม สาม เทคโนโลยีที่ใช้ การใช้แบบทดสอบ โดยการสอนแบบเดิมใช้สมุดวาดเขียน สอนโดยการใช้โปรแกรม GeoGebra และสอนโดยการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ในการสอนเรขาคณิตเกี่ยวกับการแปลงรูป
สี่ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น หนึ่ง ผลลัพธ์จากการใช้โปรแกรม GeoGebra ในการเรียนการสอนจะส่งเสริมผลการเรียนรู้ที่ดีในการเปลี่ยนแปลงทางเรขาคณิต โดยระหว่างการใช้โปรแกรม GeoGebra กับการไม่ใช้โปรแกรม GeoGebra สามารถทำให้นักเรียนมีผลการเรียนที่แตกต่างกัน ซึ่งการใช้โปรแกรม GeoGebra ทำให้นักเรียนมีผลการเรียนที่ดีขึ้น และทำให้นักเรียนเข้าใจในเนื้อหามากยิ่งขึ้นด้วย สอง การใช้โปรแกรม GeoGebra กับนักเรียนทำให้มีประสิทธิภาพในบทเรียนคณิตศาสตร์ และสามารถใช้ฝึกอบรมครู เพื่อที่จะสามารถให้ครูนำไปปรับปรุงในการเรียนการสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ได้ สาม นักเรียนสามารถบรรลุวัตถุประสงค์การเรียนรู้ของการเปลี่ยนแปลงทางเรขาคณิต โดยการใช้โปรแกรม GeoGebra ในการเรียนรู้ ซึ่งสามารถเป็นประโยชน์ในการใช้ศึกษาต่อในครั้งต่อไปได้